มาม่าและปลากระป๋องด้วย
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับ
ซึ่งหมายความว่าเขาไม่มีอันจะกิน
ตอนนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มาวัดวัดหนึ่งครับ ถือว่าเป็นวัดที่สำคัญแห่งหนึ่งของพัทยานะครับ แล้วก็สำคัญมากนะครับ คนที่อยู่เขาเรียกว่าอยู่แถวหนองปลือนะครับ จะต้องรู้จักครับก็คือวัดหลวงพ่อโตนะครับ วัดสุทธาวาสครับ ก็วัดนี้นะครับ เป็นวัดที่โด่งดังมาตั้งแต่อดีตนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ถามคนนะครับอยู่ที่เนิน ถ้ามีซอยหนึ่งเขาเรียกว่าซอยเนินพระบาทนะครับ ทุกคนจะรู้จักดีก็คือ หลวงพ่อโตวัดสุทธาวาสนะครับ เป็นวัดเป็นพระเป็นพระนอนนะครับ ที่ศักดิ์สิทธิ์ โคตรศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงรู้จักวัดนี้นะครับ เพราะสมัยก่อนเนี่ยผมเคยหลายปีก่อนเนี่ยผมเคยมาอยู่พัทยาแล้วก็อยู่หลายปี แล้วก็ได้มากราบไหว้เป็นพระนอนที่วัดสุทธาวาสแห่งนี้ เอ่ออะไรที่เรายากๆนะครับ อะไรที่เราแบบคิดไม่ตกนะครับ เรามาขอพรมาขอหลวงพ่อว่าอยากให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าทุกอย่างเนี่ยก็แคล้วคลาดนะครับ ผ่านไปได้ด้วยดี อย่างที่ได้ผม เอ่อได้ขอไว้นะครับ วัดแห่งนี้นะครับ วัดสุทธาวาสนี้สร้างตั้งแต่ปีพศอะไรนี่ก็ไม่แน่ชัดนะครับ ผมก็ดูข้อมูลมาเนี่ยทราบแต่ว่าที่เนี่ยมีพระนอนอยู่องค์หนึ่งครับ เป็นพระประจำของวัดนี้ แล้วก็เป็นวัดพระที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ตอนที่ทำวัดใหม่ๆเนี่ยพระนอนเนี่ยชาวบ้านในในในแถบซอย เอ่อเขาเรียกว่าซอยเนินพระหวานนะฮะแถวหนองไม้แก่นเนี่ยช่วยกันทำนะครับ เข้าใจว่าผมไม่ไปสอบถามมาเขาบอกว่าเป็นพระเป็นฟางมาก่อน แล้วก็เป็นลวดนะครับเป็นขอโทษทีนะครับ ไม่ใช่ลวด เป็นเหมือนกับไม้ไผ่เนี่ยเอามาสานเอ่อเอามาทำเป็นเอ่อเอามาทำเป็นขึ้นเขาเรียกว่าขึ้นโครงไว้ แล้วก็เอา เอ่อเอาฟางนะครับ โปะไว้ก่อน แล้วมีแม่ไก่นะครับ ไปฟักออกไข่ มีคนคนหนึ่งนะครับ เข้ามามาเห็นแล้วก็มามามาเหมือนกับว่ามาล้อเลียนว่าอุ้ยผ้าอะไรผ้าอะไรออกไข่ท่านเชื่อไหมว่าคนนั้นเนี่ย เอ่อเป็นบ้านะครับ อันนี้ผมฟังเขาเล่ามานะจากคนในชุมชนนะครับ เอ่อเท็จจริงประการใดผมก็ขออนุญาตไม่ไม่ไม่ confirm นะครับ เอ่อซึ่งเขาเล่ากันมานี่ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปัจจุบันนะครับ หลวงพ่อโตวัดสุทธาวาสนี้ถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวรวมน้ำใจของชาว เอ่อหนองปลือนะครับ ชาวหนองไม้แก่นคนที่อยู่ในซอยเนินพระหวานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆครับเข้าไปชมข้างในกันครับ ครับ เออข้างในก็จะมีเอ่อคนมาไหว้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับพระนอนครับ นี่ครับ นี่คือหลวงพ่อโตแห่งวัดสุทธาวาสนะครับ สุดยอดของความศักดิ์สิทธิ์ สมัยก่อนก็คือคนพื้นที่ปั้นกันเองนะครับ ดูข้างนอกอาจจะดูเล็กนะครับ แต่ว่าเราดูองค์จริงนี่ใหญ่มากเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นเท้านะครับแล้วก็ นี่จะเป็นด้านหลังหลวงพ่อโตนะครับ นี่นะครับคือหลวงพ่อโตแห่งวัดสุทธาวาสนะครับสุดยอดพระศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลายท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะศักดิ์สิทธิ์ยังไงทำไมผมถึงมา ผมมีความผูกพันกับวัดนี้มานานครับหลายปีนี่ครับ แต่สังเกตผมจะแขวนเหรียญอยู่หลวงพ่อหนึ่งแขวนมานานแล้วนะครับไม่เคยเปิดให้ดู ก็คือผมแขวนหลวงพ่อโตนี่แหละครับ เดี๋ยวให้ดูครับนี่ฮะเห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับนี่ เห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ ครับนี่ก็คือพระที่ผมแขวนอยู่นะครับ นี่ครับก็คือนี่ หลวงพ่อโตนะครับวัดสุทธาวาสนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นสองนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือเหรียญรุ่นสอง นะผมแขวนอยู่ครับศรัทธามากนะครับนับถือมานานแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้จะมี พระบรมสารีริกธาตุนะครับ มีไว้ให้สักการะบูชา วัตถุมงคลนะครับจะเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมพามาดูครับ อันนี้รุ่นอะไรครับอาจารย์ครับ
ประวัติศาสตร์
รุ่นประวัติศาสตร์นะครับ สร้างปีอะไรครับ
น่าจะหกศูนย์
ปีหกศูนย์นะฮะ แล้วมีรุ่นเก่ากว่านี้ไหมครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีหมดแล้ว
ไม่มีนะครับ ผมก็แขวนรุ่นสองอยู่รุ่นแรกมีแต่ดั้นปล่อยไปนะมาอยู่หลายปีอันนี้เนื้ออะไรครับอาจารย์ครับเนี่ย เนื้อนี่ครับเนี่ย เนื้อเงินเหรอครับ
เงินเงินด้วยหลายอย่างเยอะ
เนื้อทองคำ มีไหมครับ
ทองคำไม่มีนะมีแต่หน้ากากทอง
ตรงไหนหน้ากากทองครับ
กากทอง
นะครับ ราคาเช่าหาแบบไหนครับอาจารย์ครับ
มีราคาติดอยู่
อ๋อมีราคาติดอยู่ตามนี้นะครับ สองพัน สองพันห้า สองพันห้า แล้วถ้าเนื้อเงินเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ อย่างนี้ครับ
เงิน
กับเงินลงยา อ๋อสองพันเนื้อเงินสองพันครับ เงินลงยาอ๋อมีราคาอยู่ครับเงินลงอันนี้เงินลงยาสองพันห้าเนื้อเงินสองพันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกระไหล่พันห้านะครับ ถ้าเป็นทองแดงธรรมดาแปดร้อยนะ
ผมเห็นคนเลย
โอ้ทองแดงธรรมดาทองแดงธรรมดาสองร้อยบาทนะครับนี่ฮะ เช่าบูชาได้เลยนะครับ อ่าผมเราได้ผมได้เช่าเหรียญมาเหรียญหนึ่งครับสองพันบาทเนื้อเงินนะครับ ท่านใดบ้างนะครับแวะ มานะครับแวะมาได้นะครับ วัดสุทธาวาสครับ ผมนะครับก็ได้ไหว้หลวงพ่อโตเสร็จแล้วแล้วก็ได้เช่าเหรียญหลวงพ่อโตวัดสุทธาวาสนะครับ วัดสุทธาวาสเปิดทุกวันนะครับท่านใดว่างนะครับมาเที่ยวพัทยาอย่าลืมมาครับวัดวัดหลวงพ่อโตหรือวัดสุทธาวาสแห่งนี้นะครับเป็นวัดลับอีกวัดหนึ่ง แต่เป็นวัดที่มีพระนอนที่บอกเลยว่าโคตรศักดิ์สิทธิ์นะครับมาไหว้ได้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม HappyBangpu ครับสวัสดีครับ